เดี๋ยวหาที่วางแผนตลาดก่อน
ดูเขาทำ
เดี๋ยวกูหา
ดูเขาทำ
ที่วางแผนขายก่อน
มีที่วางแผงด้วย น้องครับน้องครับเล่นอะไรครับ
เห็น
น้องครับ ทำไมถึงทำกับพี่ได้อย่างนี้
เห็น เห็นพี่นั่งจ้องก็เลยลองฟันดู
โป้งเลยเห็นไหมครับไม่ต้องร้องนะครับเรียบร้อย
มึงฟันไปกี่ทีหมอ
พันไปสองที มันอันตรายครับอย่าไปยุ่งกับมันเลยครับเราพยายามจำเป็นครับ
ใคร
ดังอุกเลยดังอุกเลยหาร้านไม่เจอไปเปิดร้านขายอยู่ซอยไหน
ใครจุก
ไปเปิดร้านขายอยู่อ่าแถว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 บี Point อะครับบี Point
โอเคฮะไปที่บี Point กันดีกว่าครับ เราจะไปที่ซอยบี Point ครับเพื่อที่จะไปซื้อข้าวต้มมัด เพื่อที่จะไปซื้อข้าวต้มมัดโดยเฉพาะเราไปครับไปจุดไปซอยบี
ซอยอะไรนะซอยอะไรนะ
Point
ซอยอะไรนะ
ซอยบี Point อ่านี่ครับแม่ค้าครับแม่ค้าครับขอซื้อข้าวต้มมัดหนะครับ ขอขอขอสักมัดครับขอสักมัด อ้าวอะไรอ่ะตะกี้ทำอะไรอ่ะ
ไอรอนแมนเลยไม่โดนไอ้สัส
กี้ก็ทำอะไรฮะ โบนัสก็โบนัส <laughs> ติดเลยขึ้นเลย ถึงกับลอยขึ้นเลยทีเดียว โบนัสให้แม่ค้าโดยเฉพาะเลยเอาไหมฮะเดี๋ยว
โอ้ผมอุตส่าห์ทำไมเขาต้องมัดผมเนี่ย โอ้โหมันของคุณภาพดีแค่ไหน
โอ้โหแล้วคราวนี้จะไปเปิดที่ซอยไหนนะครับ
พี่พี่ถัง
ไม่เอาอย่าไปยุ่งอย่าไป <laughs> ยุ่งหลัง เปิดซอยไหนครับ
ซอยเอครับซอยเอเรา
เราไปเปิดซอยที่ซอยเอ Point นะโอเค อ้าวคุณแม่ค้าครับแม่ค้าครับอยู่นี่ครับ
ซอยเอ
จะหนีลูกค้าไปไหนนะครับได้บินได้บินอ้าว
อ๋อ
มึงไปมองอะไรตรงนั้น ไอชิบหาย ไอหืน
เดี๋ยวเห็นเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนะของมึงเห็นอะไร
ทำไมตัวทำไมตัวกูงองั้นวะ ตัว
ของมึงเห็นเป็นอะไร
ไปมองตรงหำกูซะ ให้แม่นครับ ไม่ตายฮะ
ทำไมไม่ตายอ่ะ
นี่อะไรครับโอ้
โอ้
โห สูงสูงน่าดู อ๋อศพศพกิ้งครับศพกิ้ง เออ ไปไหนครับไปไหนครับแม่ค้าแม่ค้าไปไหนครับ โอ้ แม่ค้า
แม่ค้าย้ายร้านปิดร้านหนี
แม่ค้าปิดร้านเลยเห็นไหมหนีเลยหลับง่วงแล้วเนี่ย จะไปปามันเปลืองทำไมครับน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ค้ามาแล้วแม่ค้ามาแล้วแม่ค้ามาแล้วต้อนรับแม่ค้าหน่อยเร็ว แม่ค้าหนีลูกค้าเออดีเว้ย อ๋อจะไปวางแผงก็ต้มมัดล่วงหน้าครับ ไปวางดักหน้าไอ้ระวังฮะระวังฮะระวังฮะมันอาจจะเป็นกับดักฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่โอเค
ไอพี่นำก่อนเลย
ต้องต้องดูทุกขั้นนะต้องดูทุกขั้นนะเว็บเว็บ
ไม่มีหรอกพี่เชื่อผม
ชัดเลย โอ้ ไม่มีไม่มีจริงๆด้วยครับพี่เชื่อเลยครับเชื่อเชื่อเชื่อน้องเลยฮะ อ่าระเบิดครับจะระเบิดแล้วครับโชคดีครับบ๊ายบาย โอ้ยศพเด้งสัตว์
งออะไรเนี่ย
ตวง โอ้ย น้อง ไปซะแล้ว มันรู้อ่ะมันรู้ได้ไงวันนี้
ไปแต่ไปแต่แผงเออ่ะไม่ไปแผงนั่น
เอา น้องครับทำอะไรครับ โอ้ยสัตว์นั่นอะไรนั่นอะไรเอ๊ะนั่นอะไร
เอา
รับข้าวต้มไปเต็มๆเลยเดียว
อิ่ม
อิ่มอิ่มหนำสำราญแน่ข้าวต้มมัดดวงเบลเลอร์
อิ่มไหม
โอ้ย
อะไรเนี่ย
น้องครับ น้องครับคิดว่าไงครับ
เดินผ่านกูไปหน้าตาเฉยเลย
หืม
เดินผ่านแม่ค้ามาทำไม
แมนบอ เลยร้านแล้วครับเลยร้านแล้วครับ รีบครับรีบวางแผงมั่งครับ
มาไปไหน
วางแผงอยู่ครับวางแผงอยู่
ฮะ
วางแผงเรียบร้อย
<laughs>
ตายเลยพ่อค้า ว้าว ไม่มันมันไม่เป็นอย่างนั้น